同学们好สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน ก็มาอยู่กับ EE เราซื้อเช่นเคยนะคะ และวันนี้ EE เราซื้อก็จะมาสอนเรื่อง你是哪国人你是哪国人คุณเป็นคนประเทศไหนนะคะ ซึ่งวันนี้เราซื้อจะมาสอนเป็นบทสนทนาค่ะนะคะ บทสนทนาที่เราซื้อจะสอนเนี่ยมี2แบบ มีอะไรกันบ้าง มาดูกันเลยค่ะ บทสนทนาที่1นะคะ บทสนทนาแรกที่เราซื้อจะสอนนะคะ ก็เกี่ยวกับการถามนะคะว่าเขาเนี่ยเป็นคนประเทศไหนเวลาเราอยากรู้ใช่ไหมคะว่าเขามาจากประเทศอะไร เขาเป็นคนประเทศอะไรเนี่ย เราจะถามเป็นภาษาจีนว่าอย่างไร และเราซื้อก็จะสอนการตอบด้วยนะคะว่าถ้าเกิดเราโดนถามเป็นภาษาจีนว่าอย่างนี้ว่าเราเป็นคนมาจากประเทศไหน เราจะตอบว่ายังไงนะคะเรามาดูกัน เวลาเราจะถามนะคะ สมมุติเราสนใจคนคนหนึ่งเราจะถามเขาว่าเขาเนี่ยเป็นคนประเทศไหน เราจะถามว่ายังไง อย่างแรกเลยนะคะ เราต้องพูดว่าฉิงเว่นฉิงเว่นนะคะฉิงเว่นตัวนี้แปลว่าขอถามหน่อย และจะต่อด้วย你是哪国人你是哪国人นะคะเรามาดูคำแปลแต่ละตัวกันก่อน你แปลว่าคุณนะคะชื่อแปลว่าเป็น哪แปลว่าไหนกัวนะคะ แปลว่าประเทศเหรินแปลว่าคนโดยรวมนะคะ แปลออกมาก็จะเป็นคุณเป็นคนประเทศไหนนั่นเองค่ะ你是哪国人แปลว่าคุณเป็นคนประเทศไหนนะคะเรามาลองถามกันอีกทีนะคะ ว่าประโยคนี้เต็มๆว่าจะถามว่ายังไง请问你是哪国人ขอถามหน่อย คุณเป็นคนประเทศไหนเด็กๆลองพูดคำถามคำนี้เป็นภาษาจีนให้เราสื่อฟังสิคะเก่งมากนะคะแล้วเวลาเราจะตอบล่ะเวลาเราจะตอบเราจะตอบอย่างไร เราจะตอบแบบนี้นะคะ我是泰国人我是泰国人我是泰国人ดูคำแปลแต่ละตัวก่อน我แปลว่าฉันนะคะชื่อแปลว่าเป็นไทกัวไทกัวเราเรียนกันในเรื่องประเทศกันแล้วใช่ไหมเอ่ยไทกัวแปลว่าประเทศไทยนะคะเหรินแปลว่าคนนะคะ我是泰国人นะคะ ก็จะแปลว่าฉันเป็นคนไทยนั่นเองค่ะ ไหนเด็กๆลองพูด ประโยคนี้ให้เราสื่อฟังหน่อยสิคะ เหินห่าวค่ะเรามาลองพูด บทสนทนานี้กันอีกรอบดีไหมเอ่ย ไปพร้อมเราสึกเลยนะ请问你是哪国人我是泰国人ขอถามหน่อย คุณเป็นคนประเทศไหน ฉันเป็นคนประเทศไทย และนี่ก็เป็นตัวอย่างบทสนทนาที่เราเรียนกันไปเมื่อกี้นะคะ เราซื้อยกตัวอย่างมาให้ดูอีกรอบนึงนะคะเรามาดูกันเลย เจโฮปนะคะ คนนี้คือเจโฮปนะคะ เขาอยากรู้ว่าชูก้าเนี่ย ชูก้าคือคนนี้นะคะ คือคนประเทศไหน เขาก็เลยถามว่า请问你是哪国人请问你是哪国人ขอถามหน่อย คุณเป็นคนประเทศไหน ชูก้า เลยตอบว่า我是韩国人我是韩国人ฉันเป็นคนเกาหลีนั่นเองค่ะ บทสนทนาที่สอง บทสนทนาที่สองที่เราซื้อจะสอนนะคะ ก็คือ เรามาดูคำถามก่อนคำถามนะคะ你是日本人吗你是日本人吗你是日本人吗แปลว่า คุณเป็นคนญี่ปุ่นใช่ไหมเรามาดูคำแปลทีละตัวก่อนนะคะนี่แปลว่าคุณ ชื่อแปลว่าเป็น日本แปลว่า ญี่ปุ่นนะคะ人แปลว่าคน是吗แปลว่าใช่ไหม ประโยคนี้นะคะก็คือ你是日本人吗ก็จะแปลว่าคุณเป็นคนญี่ปุ่นใช่ไหม เอาเวลา เราถามเขาไปนะคะแล้วถ้าสมมุติเราโดนถามคำถามนี้ล่ะ เราจะตอบกลับไปว่าอย่างไร ถ้าเราเป็นคนญี่ปุ่น เราจะตอบว่าไง มาดูอันนี้นะคะ เวลาเราตอบรับอันนี้ก็คือ是我是日本人是我是日本人是我是日本人ก็จะแปลว่า ใช่ ฉันเป็นคนญี่ปุ่นนั่นเองค่ะ ชื่อนะคะ สามารถแปลว่า ชื่อตัวนี้นะคะ สามารถเป็นการตอบรับได้ด้วย แปลว่าใช่นะคะ วแปลว่าฉัน ชื่อในประโยคนี้ตัวนี้นะคะ แปลว่าเป็น ญี่ปุ่นแปลว่าประเทศญี่ปุ่น หรือญี่ปุ่นนะคะเหยินแปลว่าคน เพราะฉะนั้นชื่อ我是日本人แปลว่าใช่ ฉันเป็นคนญี่ปุ่น แต่ถ้า เราไม่ใช่คนญี่ปุ่น เราจะตอบปฏิเสธยังไงมาดูกันนะคะเราจะตอบว่า不是不是我是中国人不是我是中国人不是นะคะ ตัวนี้อ่านว่าปู้นะคะ ตัวนี้อ่านว่าชื่อนะคะสองคำนี้เวลาสองตัวนี้เวลาอยู่ด้วยกันนะคะ จะออกเสียงคำว่าปู้เนี่ยเป็นปูนะคะ เป็นปูชื่อนะคะ แปลว่าไม่ใช่วอแปลว่าฉัน ชื่อแปลว่าเป็นจงกัวแปลว่าประเทศจีนเหยินแปลว่าคนในเมื่อมันปฏิเสธใช่ไหมคะ เราจะตอบว่าไม่ใช่ ฉันเป็นคนจีนเพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนประเทศที่เราเป็นนะคะ ให้มาเติมตรงนี้นะ เพราะฉะนั้นเราเลยตอบปฏิเสธว่า不是我是中国人แปลว่าไม่ใช่ ฉันเป็นคนจีน เรามาดูตัวอย่างบทสนทนาเมื่อกี้ที่เราเรียนกันไปให้นะคะ มาดูกันที่เราซื้อยกมาให้ดูคาริน่านะคะ เขาเนี่ยถามวินเทอร์นะคะ ถามกับวินเทอร์ว่า你是法国人吗你是法国人吗แปลว่าคุณเป็นคนฝรั่งเศสใช่ไหมวินเทอร์บอกว่าใช่ล่ะถ้าวินเทอร์เป็นคนฝรั่งเศส วินเทอร์จะตอบว่า是我是法国人是我是法国人แปลว่าใช่ ฉันเป็นคนฝรั่งเศสนะคะแต่ถ้าวินเทอร์บอกว่าตัวเองเนี่ยไม่ใช่คนฝรั่งเศส วินเทอร์จะตอบว่า不是我是英国人不是我是英国人แปลว่าไม่ใช่ ฉันเป็นคนอังกฤษนั่นเองค่ะมาถึงจั่วเย่กันแล้วนะคะ จั่วเย่การบ้าน การบ้านที่เราซื้อให้นะคะ ก็ไม่ยากเลยนะคะ ก็คือดูรูปแล้วเติมบทสนทนาให้สมบูรณ์นั่นเองค่ะ今天到这里吧บ๊ายบายค่ะ 再见。